เอาละสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมนะ วันนี้อยู่กับรุ่นอะไรบอร์ดแดงๆแบบนี้ไม่น่าจะทากันยากเลยนะนี่ กวางน้อยจะสุดกาดเหมือนเดิมอีกแล้ว นี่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  ไปดูกันเลยไป นี่มากับพี่กบอีกแล้ว เอ๊ะแต่ว่าพี่กบก็ไม่ได้ใหญ่เท่าพี่เขียวเนาะนี่มาดูล้อดีกว่า อันดับแรกเลยที่เห็นชัดๆเลยนี่ ล้อ Macan S นี่สวยไม่ไหว แต่ยางอันนี้ก็ยางใหญ่เหมือนกันนะยาง 26545 ZR 20 อันนี้120 นิ้ว ล้อ Macan S ข้างหลังเท่ากันไหมอ่ะดูก่อนมาดูไปพร้อมกันเลย นี่เนี่ยนะ295 40 ZR 20แต่พิเศษกว่านั้นคือยางเบิกใหม่ทั้งหมด4เส้นยาง Pirelli P Zero ทั้งเบิกใหม่4เส้นนี่ คาร์บอน ducktail คาร์บอนอันนี้ก็สปอยเลอร์คาร์บอนอีก shark fin คาร์บอน เห็นไหมไม่รู้ฟอกันนี่คาร์บอน สวยรถออกจากศูนย์ AAS Thailand ออกจากศูนย์ AAS Thailand แล้วดูสภาพดิโหโคตรสวย สวยมากครับบอกก่อน ไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรนะ คือรถเจ้าของเดิมเนี่ย รักษาดี คือ ดียังไง เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่า ทาดา หมับมาเขาให้ นี่มากับเบาะแดง แต่คันนี้พิเศษกว่านั้นคือคันนี้มากับ carbon package อย่างแรกเลยไล่ดูก่อนเลย อันแรกดู ducktail ไปแล้วใช่ไหมสปอยเลอร์ดูแล้วใช่ไหม shark fin ดูแล้วใช่ไหมนี่ คาร์บอน ตรงนี้ก็คาร์บอน นี่เห็นไหม คาร์บอน เนี่ยคาร์บอนยกแผ่นเลยไม่ใช่ฟิล์มนะไม่ใช่เอาไปติดเพิ่มนะคาร์บอนจริงคาร์บอนจากไอศูนย์พอชเอโรงงานเลยนะ นี่คาร์บอนสีไอประตูข้างหลังก็คาร์บอนเหมือนกัน นี่มาฟังข้างในขึ้นกันมาดูเรือนไมล์กันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สวย สวยด้วยเพราะด้วยนี่ ถ้าเป็น Porsche Classic เนี่ยจะต้องเป็นไออารมณ์นี้เท่านั้นนะ ถ้าเป็น Porsche Classic เนี่ย จะต้องเป็นอารมณ์นี้เข็มอย่างเดียวถึงจะว่าคลาสสิกที่สุด นี่ อันเนี้ยเป็นจอมาให้ก็คือถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ถ้าถามว่าความคลาสสิกเลยคือต้องสองวงนี้ อันเนี้ย ความเร็วเรือนไมล์วัดรอบ อันนี้ความเร็วตอนเป็นที่เป็นตัวเลขนะ อันนี้ก็เป็นเข็มให้อารมณ์แบบคลาสสิกเหมือนกัน แต่เลขไมล์นี่ 2,697 กิโล ความเร็วมันจะมีปรับได้ทั้งหมดโหมด Individual Normal Sport Sport Plus คือ Sport Plus นี่คือแรงที่สุดมาเท่าไหร่ก็เปิดหมด ผมว่าแรง แล้วก็โหด แต่เครื่องยนต์เนี่ย คือเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ใช้แค่ 4 สูบเรียงธรรมดาไม่ถึงกับขั้น V6 นะ ใช้แค่ 4 สูบเรียงธรรมดาแต่มีเทอร์โบมาให้ด้วย มากับพละกำลังอยู่ที่ 265 แรงม้า โอ้ เทียบเท่ากับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนถ้าในตระกูลรถญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกตระกูลCX-5 แต่คันนี้มามากกว่านั้นมามากกว่า100ตัว ความแพงมากกว่า แต่คันถ้าเป็นเท่าตระกูลญี่ปุ่น ถ้าเทียบกับมาด้าแล้วเนี่ยแค่เข้าว่าเทียบเท่ายุโรปดีกว่า ความหรูความแพงอะเนาะ แต่อันเนี้ยคือมาแบบว่าสปอร์ตก็ได้สปอร์ตก็ได้หรูก็ดี โอเคไปหมด แต่ทีเนี้ยผมปรับเป็นไอ้ normal ดีกว่า มันจะไม่เปลืองน้ำมันจะได้เบาๆ จะได้คุยได้ง่ายๆหน่อยนี่ โลโก้กวางน้อยของสุดการ์ด สวยมาก เราดูวง Paddle Shift มี Paddle Shift มาให้ เกียร์มากับ 7 มากับเกียร์ 7 speed นะ 7 speed PDK เกียร์ใหม่แล้วด้วย แล้วดูแผงกลางดีเหมือนกับขี่ยานแม่เลย ไม่ต่าง แทบจะไม่ต่างกับ Cayenne Cayenne จะดูอลังกว่านี้ดูเวอร์กว่านี้สุดยอด อันนั้นนะก็สุดยอดแบบว่าของออปชั่นทุกอย่างเต็มหมด อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน จอ 10.9 นี้มีสปอร์ตจอ 10.9 นี้ Sport Chrono มี Sport Chrono มาให้ อันนี้เวลาตรงเป๊ะ ผมถ่ายอยู่ตอน6โมง10นาทีตรงเป๊ะ ใช้ Apple CarPlay Android Auto ให้มีกล้องมองรอบคัน 360 นี่ กล้องรอบคันมี 360 มาให้ เราสามารถตั้งได้ว่าดูแค่ข้างหน้า อันนี้ข้างหน้าข้างไอ้ด้านข้างๆ ข้างหลังนี่ด้านข้าง ซ้ายขวานะ ไอ้พาโนรามาก็คือเป็นกล้องหน้าที่เป็นเลนส์วายอ่ะกล้องหน้าที่เป็นเลนส์วายนี่ก็พาโนรามาข้างหลัง ก็เลนส์วายเหมือนกัน อันนี้ top ก็คือเขาเรียกว่าจะจำลองของกล้องเนี่ย คือจำลองมาว่า ส่องจากข้างบนน่ะแล้วตรงข้างๆรถหรือหน้ารถเรามีอะไรบ้างที่เราไม่เห็นนะนี่คือถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่ามีประโยชน์มากเลย อ่ะไปเอ้ย อันนี้ อันนี้คืออะไร ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็คือปรับหมุนได้นี่นะ ปกติ โอเคตาม แต่จอ เขาเรียกว่าจอไม่เทียบกับ Cayenne เลยนะ เทียบกับ Cayenne เลย นี่แต่อันนี้มีระบบไหนดูซิ Park Assist มีอะไรบ้าง อ๋อ ก็คือโหมดกล้อง Vehicle ปรับตั้งค่าอะไรบ้าง โอ้ ภาษาอังกฤษยิ่งโง่ๆอยู่ นี่ ก็คือเขาเรียกก็คืออันนี้จะเป็นประตูที่แบบว่าเปิดไฟ ก็คือต่อเมื่อเราเปิดประตูรถทั้งหมด4บานหรือ5บานประตูข้างหลังเนี่ย ก็สามารถตั้งได้ถ้าไม่อยากให้เปิดมันก็เราสามารถตั้งสามารถตั้งที่บนจอได้ อี นี่ Vehicle setting ดูมีอะไรบ้าง มีอะไรให้เย็นให้เล่นเยอะแยะเลย นี่ fade out โอ้ยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกยิ่งโง่อยู่ผมเนี่ย แอร์ก็ตั้งได้ Air 4 soft normal strong ก็น่าจะลมแรงลมอ่อน หรือว่ามันแบบนิ่มนวล ก็มีโหมด display มีอะไรมั่ง โอ้ display brightness โอ้ สว่างมาแล้วเนี่ย โอ้ สว่างสว่าง นี่แล้วก็ โอ้เอา นี่ Proxy Meter โอเค นี่แล้วในทริปมันมีอะไรบ้างอ่ะ ดูดิ มาดูกัน อ๋อทริปการเดินทางอัตราการเฉลี่ยของการเดินทางแต่ละที่ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ เราใช้ระยะทางไปเท่าไหร่แล้วบ้าง วันที่เท่าไหร่อู้มันขึ้นบอกอย่างนี้เลยอ่ะอู้ละเอียดเราสามารถตั้งได้ขนาดนี้เลยเหรออู้สุดยอด Cayenne รู้สึกว่าไม่ผมมันอาจจะมีนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมกดเข้าไปดูหรือเปล่า Chrono มีให้ ไหนดูซิว่า sound มีอะไรบ้างอ๋อ อันเนี้ยผมจะบอกอย่างหนึ่งคือคันเนี้ยมากับเครื่องเสียง Bose จากโรงงานนะ มีซับวูเฟอร์มาให้ด้วย ผมว่าเสียงสุดยอดก็ไม่แพ้กับ Cayenne เลย ไม่แพ้กับพวก Boxster ที่ผมเคยรีวิวไป เอ้ยไม่ใช่ Boxster ค่ะ Cayman ที่บ็อกที่ผมรีวิวไป แต่มันตั้งได้ละเอียดนะ โทนเราตั้งได้ละเอียดเลยได้กี่โอ้ได้ถึง9เลยเหรอ โอ้โอเคเลย นี่ balance fader ไปข้างหน้าข้างหลังตรงกลาง ก็ทั่วไปแต่ถามว่าอะไรผมว่าน่าจะละเอียด คือมิติเสียงผมว่า Bose เนี่ยคือครบที่สุดแหละ เนี่ย sound tune เนี่ย surround FM linear นี่ รีวิวแบบเร็วๆแล้วกัน ไม่ได้อาจจะต้องไม่ต้องอธิบายเยอะกลัวคลิปมันยาว <laughs> นี่ vehicle setting มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า นี่ looking อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันทั่วไป โอเค นี่มาดูคนระบบเขาดีกว่ามีอะไรบ้างอ๋อมาเรื่องเบาะเลย Memory Seat 3ตำแหน่ง พร้อมเบาะคู่หน้าปรับ 14 ทิศทาง 2 เบาะ แล้วก็มีไอ หัวหมอน Porsche นี่จะเห็นไหมเนาะ น่าจะเห็นอยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวนะผมเปิดไอ้นี่ดูดีกว่า นี่ชัดขึ้นกว่าเดิมไหม นี่แล้วเบาะแดงตั้งแต่โรงงานมาเลยนะ เจ้าของเดิมเขา config มาเพิ่ม ถามว่าสีแดงกับคาร์บอนนี่ตัดกันไหมผมว่าเข้ากันมากๆเลย ผมว่าสวยสวยเลยแหละ นี่แล้วคือ เป็นซันรูฟแบบเปิดเต็มบานแบบนี้ได้เลยนะ แบบบานใหญ่ๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่าบานนี้ใหญ่กว่านะ ใหญ่พอๆกับพวก Cayenne Cayenne น่าจะใหญ่พอๆประมาณนี้ แต่คันที่ผมรีวิวไปมันเป็น lightweight ไงหลังคามันไม่ได้เป็นหลังคาแก้ว คืออันนั้นนะเป็นหลังคาคาร์บอนแล้วแซมตรงเนี้ยตรงผ้าที่บุตรงนี้เป็น Alcantara ทั้งหมดเลย แล้วถามว่าดีไหมผมว่าตรงนี้ดีนะ ถ้าอารมณ์แบบว่าเอาไปขึ้นเขาอะผมว่ามีประโยชน์เพราะว่าแสงกับอะไรเงี้ยมันเราสามารถเห็นจากข้างบนได้ไง ผมว่ามาเขาเรียกว่าอะไรนะ มันให้ feel แบบ เขาเรียกว่ารถโปร่งๆอะโปร่งขึ้นแล้วดูสะอาดแบบว่าดูแบบว่า รถไม่อึมครึมไม่ทึบอะ ผมว่าอันนี้มีประโยชน์แล้วอย่างยิ่งคนเมารถด้วยนะ โอ้โห ยิ่งชอบเลย เป็นผมก็ชอบนะขนาดว่าผมเป็นคนที่ไม่เมารถไม่เมาเรือนะ ผมก็ชอบ คือนั่งอยู่เนี่ย feel มุมเนี้ย นี่เห็นนะเหมือนขี่ยานแม่เนี่ย สุดยอด ผมว่าชอบครับ ชอบเลย นี่แล้วอันเนี้ยคืองานวัสดุ touching ทั้งหลายเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เป็นหนัง soft touch หมดเลยตั้งเนี่ยแต่ตรงนี้ยังแต่ตรงไอ้มุมนี้ที่ผมจิ้มจิ้มอยู่เนี่ยตรงนี้มันเป็น แข็งแข็งหน่อยตรงนี้ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นิ้วกลางผมที่ชี้จิ้มจิ้มอยู่เนี่ยไล่ตั้งแต่ตัวนี้ soft touch หมดเลย ตัว hood ก็ soft touch บุกนี่ stitching แดง เห็นไหมนี่ stitching แดง ได้จริงนะ ไม่ใช่ได้ปลอมนะได้จริงด้วย ไล่มาตั้งแต่เนี่ย หัวจะหลดปลายนู่นเลย แล้วนี่ก็ soft touch นะ แต่ที่เป็นพลาสติกแค่มีแค่ตรงนี้ ตรง Sport Chrono ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้คุมมาให้ นี่แล้วดูไหนดูซิดูเก๊เขาซิมีอะไรมั่ง โอ้ย soft close โอเค นี่ โอเค ไปดูข้างหลังกันต่ออ๋อลืมบอกไป อันนี้มี cruise control นะ แต่ไม่ adaptive นะ มี cruise control แต่ไม่ adaptive คือไม่ได้จับกันจับตามคันข้างหน้า แต่คันนี้มี lane keep มีเลนคือ lane keeping เนี่ยคืออะไรก็คือเหมือน lane departure alert นั่นแหละเหมือนกันที่ในระบบ Toyota หรือ หลาย ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อที่ใช้กัน แล้วไอ้แต่คันนี้เสียอย่างเดียวคือไม่มี blind spot มาให้ แต่ถามว่าไม่มีก็ดีไม่รำคาญ ถามว่าดีไหมก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องแลกต้องพูดงี้ด้วยต้องแลก แต่ถามว่ามันมี lane keeping ดีกว่าไหมผมว่ามีถ้าเลือกได้ระหว่าง lane keeping หรือ blind spot ถ้าเอาจริงอะเอามาสองอันได้ก็ดี แต่ถ้าให้เลือกจริงๆอะผมเลือก lane keep ดีกว่า คือให้รักษาเราเลนอยู่ตรงอย่างบางทีเราแบบว่าก้มไปหยิบของแล้วละสายตาจากถนนมาหยิบของหรือ จับโทรศัพท์รับสาย แฟนรับสายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่า มี lane keep ไปดีกว่า ถ้าเลือกได้ผมเลือก lane keep โอเคไปดูข้างหลังกันต่อไปแบบเร็วๆเลย จะได้ไปพาไปดูข้างหน้าห้องเครื่องกันด้วย หัวใจของพระเอก อุ้ยมี rack ด้วย มี rack อ่อนๆ ถามว่าดีไหมผมว่าดีมีประโยชน์ แล้วเหล็กไม่ใช่เหล็กพลาสติกหรือเหล็กบางๆนะเหล็กตันๆเลยนะ นี่มาดูข้างหลังกันก่อนเข้าไปดูเบาะข้างหลังนี้สวยไม่ไหว มีม่านมาให้ด้วย นี่ มีม่านนี่ดีมากเลย ต้องการความเป็นส่วนตัวนี่ถ้ามีม่านเนี่ยผมว่าดี เห็นปะ คือกันแดดกันอะไรได้ในระดับหนึ่งผมว่าโอเคนะ นี่แล้วตรงเนี้ยนี่ไงที่ผมบอกตั้งแต่อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เห็นปะ คาร์บอนรอบคันนะ ตรงเนี้ยคาร์บอนนี่ก็คาร์บอนนั่นก็คาร์บอน shark fin เล็กๆก็คาร์บอน แต่คันนี้แอร์3โซนไม่ใช่4โซนเหมือนของ Cayenne นะ อันนี้3โซน เนี่ยอันนี้แต่ละแต่คือถ้าความเร็วลมเนี่ย เราจะต้องปรับจากข้างหน้าเท่านั้น แต่อันนี้ก็คือสามารถเปิดได้หมด เนี่ย อันนี้เปิดแอร์หมดช่อง อันนี้เปิดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลมธรรมดา อันนี้ก็น่าจะเย็นสุด3ขั้น อันนี้ก็น่าจะฮีเตอร์ป่ะ แดงๆ น่าใช่ โอเค บ้านเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แค่เรายืนเฉยๆก็ตากพัดลมยังเหงื่อแตกได้เลย นี่แล้วก็มากับ USB-C 2 ช่อง ตรงนี้ นี่ไง ผมลืมเพราะว่าผมจะบอกคือเสน่ห์ของ Porsche หรือ Porsche เนี่ย แล้วตระกูลเบนซ์สมัยเนี้ย หรือ Audi ทั้งหลายที่เป็นรถยุโรปแทบจะทั้งหมดเลยนะ ถ้าตระกูลพวก Benz BM Audi Porsche หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ รถที่ไม่ค่อยเห็นอย่างเช่น Range Rover Mini อะไรเงี้ย จะชอบมีไฟสองทางแบบไฟสีขาวอ่อนๆแบบนี้มาให้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ผมว่าแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือถ้าสมในกรณีเราทำเหรียญร่วงหรือของร่วงที่เป็นชิ้นเล็กๆเราอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บ เนี่ยมันก็จะวาร์ปขึ้นมาให้สว่างแบบนี้เลย แล้วบวกกับไฟนี้ด้วย ค่อยๆ dim นะ ไม่ใช่แบบปึ้งปังปึ้งปังดับแบบปึ้งปังปังนะค่อยๆ dim ลงเห็นปะแล้วอันนี้ก็ยังสว่างอยู่ ผมว่าอันนี้โอเคนะมันทำให้แบบว่ารถไม่มืดเกินไปด้วย แต่ที่ชอบชอบเลยเนี่ย ชอบชอบเลยอ่ะผมชอบอันนี้ เห็นปะ คือถ้าเป็น Cayenne เนี่ยมันจะเป็นอีกลายหนึ่ง Panamera ก็จะอีกลายหนึ่งแต่ผมว่าอันเนี้ยสวย เนี่ยแต่ยิ่งเดี๋ยวนะผมจะเปิดประตูให้ดูนะหนึ่งสองสามหมับเห็นปะสว่างวาบเลยแล้วมันเป็นไฟแบบว่านวลๆอ่ะมันไม่ใช่ไฟแบบว่าเป็นดวงดวงเป็นลำๆพุ่งเข้าหน้าเราหรือร่างไอ้ฝั่ง ที่เรานั่งอ่ะอันนี้มันจะทำแบบว่านวลๆอารมณ์แบบไฟ ตามโรงแรมอ่ะส่องขึ้นเพดานแล้วสว่างนวลๆเนี่ยนะผมชอบมีไปแบบว่า ไม่แสบตาแต่ให้ความสว่างดีมีที่พักแขนที่วางแก้วให้อันนี้ไม่มีอะไรล็อกอ๋อล็อก แต่นี่ที่พักแขนอ่ะอันนี้ก็ดีนะ รอยแบบนี้ผมชอบเนี่ยเหลือตั้งสองเหลือตั้งเนี่ยประมาณ1กูด เนี่ยพอดีเลย1กูด โอ้เนี่ยล็อกแล้วก็พอดีนะก็คนละฝั่ง แล้วดู headroom มั่งนะ อ่ะผมอันนี้ผมสูง171เท่าเดิมนะผมอันนี้นั่งชันนะไม่ได้นั่งเอนนะ อันนี้ก็จะเหลือแค่3นิ้วข้างหลังจะเหลือ3นิ้วเพราะอะไรมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เบาะเหมือนจะเบาะยกสูงเลยนะความรู้สึกเหมือนจะเบาะยกสูงแล้วตรงนี้จะลาดลงมันตรงนี้เหมือนหักลงมากกว่า SUV สมัยนี้จะชอบทำหลังคาออกลาดมาหน่อยแต่ไม่ถึงขั้น coupe เหมือนพวกตระกูล GLC นะ GLC 43 coupe GLC 250D coupe อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันแต่อันนี้ผมว่า ถ้าสูงประมาณผมอะโอเคอยู่แต่ถ้าสูงเกินกว่าผมไปแล้วน่าจะลำบากก็ต้องนั่งเอนลงมานิดนึงแต่ตัวเบาะเขาเนี่ย ช่วงตรงนี้ที่โอบอะช่วงมือผมโอบตรงเนี้ยที่จับตรงเนี้ยผมว่ามันบีบตรงช่วงไหล่ดีนะมันโอบดีแล้วตรงเนี้ยมันเว้า เข้าตรงตัวหลังเราให้แล้วตรงเนี้ยมันไม่ได้นูนขึ้นมาเหมือนตัวปีกที่รับปีกไหล่แล้วนะตรงนี้ก็จะเหลือต้นคอตรงนี้ก็จะดันเฉียวช่วงต้นคอเราไว้มันก็เหลือเยอะมันก็สบาย อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ แต่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์ที่ ออกแบบมาสรีระของแต่ละคนน่ะ ไม่เหมือนกันก็จริงนะแต่เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วเอกลักษณ์ของยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันอีก Audi ก็จะบีบบีบหน่อย เบนซ์ก็จะบีบออกมาหน่อยนึงก็เน้น firm แต่เน้นเขาเรียกว่าอะไรเน้นสบายเป็นหลัก อย่าง BM ก็จะเน้นหนึบ แบบอารมณ์หนึบหนึบจะแข็งก็ไม่แข็งจะอ่อนก็ไม่อ่อนไม่นิ่มอ่ะแต่โอบดี ตระกูลเนี้ยแต่ถ้าเป็น Porsche หรือ Porsche เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นตัว Cayenne เนี่ยหรือ Macan เนี่ย แล้ว Panamera เนี่ยคือมันโอบดีนะ มันโอบดีมันทำเขาเรียกว่าอะไรนะตระกูลพวกนี้ segment พวกนี้คือจะเน้นอารมณ์แบบว่าพวกคนที่เน้นนั่งเป็นหลักสบาย ผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้วนะ แล้วอย่างคนขับเนี่ยเบาะคนขับคนซ้อนเอ้ยคนไม่ใช่คนซ้อนดิเบาะคนขับกับคนนั่งข้างเนี่ยเบาะเดียวกันแล้วนั่งสบายเหมือนกันด้วยแล้วผมชอบ คือ เขาเรียกว่าอะไรแต่ ความรู้สึกผมอะ ถ้าในตระกูลรถฝั่งเยอรมันด้วยกันเองเนี่ย Benz BM Audi Porsche Volkswagen เนี่ย จะใกล้ๆกันหมดเลย จะไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอยู่ที่ แบรนด์เขาจะออกแบบว่าให้แบบว่านิ่มยวบไหมหรือออกแข็งมาหน่อย แต่ถ้าเป็นเบนซ์อาจจะออกแบบว่าอารมณ์นั่งอารมณ์เหมือนนั่งปุยอะนั่งปุยเมฆอะถ้าเป็นยิ่ง S Class ด้วยนะ หรือตระกูล GLE ขึ้นมา หรือตระกูล E ขึ้นมา E Class อะ เหมือนนั่งปุยเมฆเลย นิ่ม แต่ถ้าเป็นอารมณ์ตระกูลพวก A กับ C เนี่ย จะออกแข็งมาหน่อย ถ้ายิ่งเป็นCLS CLS ก็สบาย แต่ได้ลุคผู้บริหาร ลมนั้นอะผมชอบ อย่างนั้นอะคือถ้าเป็น ตระกูล Audi คือแบ่งชัดเจนเลย แบบไม่ได้อยู่ในก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างเบนซ์กับไม่ระหว่างเบนซ์กับ BM นะ คือ BM อาจจะหรูก็ได้จะสปอร์ตก็ได้ ได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าเป็นเบนซ์ จะเน้นอิงไปทางฝั่ง หรูเป็นหลัก แล้วก็มาสปอร์ตเป็นรอง แต่ถ้าเป็น BM จะเน้นสปอร์ตเป็นหลักหรูเป็นรอง แต่ถ้าเป็น Audi คือสปอร์ตจ๋าไปเลยไม่มีก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะสปอร์ตก็สปอร์ตปั้งไปเลย เหมือนที่ผมเคยลงคลิปตัว RSQ3 อ่ะ ถ้าเบรก RS คือต้องเบรก RS แดงแล้วเบาะคือต้องเบาะ Alcantara ซิมไอ Sam Stitching สีแดง คือมันมาแนวแนวนั้นเลย แต่ถ้าเป็น look ตระกูล Porsche เนี่ย จะสปอร์ตดูแพง จะว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือน BM ไหม มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ จะ look ใกล้ๆกัน อารมณ์เหมือนถ้าเทียบกันก็เหมือนอารมณ์ลูกผสมระหว่าง BM กับ Audi อ่ะลูกผสมกัน หรือ Benz กับ Audi ผสมกันรวมๆอารมณ์ลูกผสมแบบนั้นอ่ะ มันผมว่าถ้าความคลาสสิกของ Porsche หรือ Porsche เนี่ย ผมว่า Porsche โอเคนะ ถ้าเน้นแบบสปอร์ตจ๋าจ๋าจ๋าเลยนะ ถ้าเลือกได้ระหว่างสองแบรนด์ Audi กับ Porsche เนี่ย เลือกไม่ถูกเหมือนกันสองอย่างสองแบรนด์เนี่ยผมเลือกไม่ถูก เอาจริง แต่ถ้ามีไว้อยากมีไว้ก็อยากมีไว้สองคันน่ะ คือ Audi เนี่ย จะเป็นตระกูลที่ เน้นขับ ส่วนใหญ่ ไม่แต่ Audi ไม่ค่อยเอาใจคนนั่งเท่าไหร่แต่ถามว่านั่งดีไหมโอบดีไหมผมว่าโอบดีป่ะเป็นพูด ไปพูดมาเยอะแล้วฝอยมาเยอะแล้วมาดูข้างหน้าเอ้ยนี่ไง พอไฟลงอ่ะ อารมณ์เป็นแนวนี้เลย ผมว่าสวยนะ เนี่ย พอไฟข้างหน้าลงอ่ะเห็นว่าที่มันเป็นไฟของเห็นว่าไฟสองแผนที่ของเขาเนี่ย เป็นแผงยาวๆนี่พอส่องลงฝั่งคอนโซลเราเนี่ยคอนโซลกลางฝั่งพวงมาลัยเนี่ยสวยเลยเห็นปะ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า หัวใจของพระเอกกบเราเลย เดี๋ยวนะหาไม่เจอ อึ๊บ อึ๊บ นี่เปิดมายกกะโหลกเลยนะ มาเหมือนอารมณ์มินี่เลย เปิดยกกะโหลกแบบนี้ ยกแผ่น มีหัวใจของพระเอกเขาเครื่อง 2.0 4เรียงเทอร์โบ 265 แรงม้า เนี่ยพระเอกที่อยู่ใต้กระดองเนี้ย ทำกระดองเหมือนจะใหญ่นะแต่คือเอาจริงก็ ใหญ่แหละ เพราะเขาแต่ถามว่าเก็บงานดีไหมโคตรดี ก็ดูดิไม่มีสายไฟระยงระยางอะไรที่เขาจริงๆอ่ะเครื่องก็อยู่แค่นี้แหละตรงฝาผมปิดอ่ะแต่อันนี้ที่ผมเข้าข้อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกไดทั้งหลายไดต่างๆแล้วดูดิ ไฟเขาโคตรใหญ่เลยนะดูยิ่งตรงนี้เห็นชัดเลย เห็นปะตั้งแต่ข้างหน้านี้ยกก้อนมานี่ ก็คิดดูว่าไฟสว่างไม่สว่าง อารมณ์ไฟถ้าเป็นไฟเทียบของฟอร์ดก็เฮ้ย ของฟอร์ดก็เรียกเหมือนของ Porsche หรือ Porsche อะไรนี่เหมือนกันเลย ไฟ Matrix LED แต่อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาคือถ้าเป็น Porsche หรือ Porsche เดี๋ยวจะเป็นไฟ 4 point คือ 4 point ก็นี่ 1 2 3 4 4 จุด แล้วเนี่ยสว่างไปตรงกลาง LED ดวงใหญ่ เนี่ยอารมณ์แบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูสภาพกันดีกว่า นี่ดูนะ น็อต ยังน็อตสีเดิมโรงงานสุดจากสุดกาดเยอรมันนะยังไม่มีโป๊ะไม่มีเชื่อมไม่มีอะไรยังรอยเดิม ทั้งคันยังเงา เห็นปะ ลูบมาเนี่ยไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรเลยแล้วลูบให้ดูเลย ไม่มีเสี้ยนไม่มีบาดนี่ ถ้าเดิมโรงงานอ่ะจะต้องมี serial แปะอย่างนี้ ต้องมี serial แปะอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คยังยิงอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่น็อตเดิมยังไม่เคยแกะ น็อตเดิมไม่เคยแกะเห็นปะดูตามตะเข็บเม็ดอาร์คเม็ดรอยเชื่อมดูอะไรเงี้ยไม่มียังไม่มีเดิมโรงงานหมด ไม่มีโป๊ะหรือทำสีรถพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนการันตี มาดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังอะผมบอกว่าหลายคนก็ชอบ ดูดิ ไฟอะไล่เอาดูตรงเนี้ยถ้าไล่มาค่อยๆไล่มา โอ้โห คุณผู้ชมครับ เซ็กซี่จัด คือในกล้องมันจะออกแดงๆส้มๆเนาะแต่ถ้ามาดูคันจริงแล้วเปิดไฟดูแบบผมเนี่ยสายตาที่ผมมองนี่คือมันจะอารมณ์แดงออกแดงสด อารมณ์เหมือนเคยเห็นในหนัง เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ I, Robot ปะไฟ Audi R8 อะที่มันยาวๆแบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยสวยเลยแล้วดูมาตัดกับโลโก้ดิ โคตรสวย นี่ ผมว่าทุกคนก็อาจจะไม่รู้เหมือนผมก็ได้ ตอนแรกผมก็งมอยู่เป็นชั่วโมงว่าฝาท้าย จากข้างนอกเปิดยังไงเปิดไม่เป็นเตะก็แล้ว จับตรงนี้ก็แล้วตรงนี้ก็มีแต่กล้องกับไฟสรุปอยู่นี่ ตรงนี้ตรงก้านปัดน้ำฝนเนี่ยที่เปิดไอเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปุ่มเล็กๆเนี่ย ผมก็โอ้โหกูก็หาตั้งนานคือก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนหาไม่เจอนี่มาเปิดดูกัน1 2 3หมับ ก็นอนได้อยู่นะ นี่ช่องใส่ของ อันนี้ก็วางได้ อันนี้เปิดไม่ได้นี่หว่า นี่แต่เนี้ยมี power outlet 12 โวลต์มาให้ นี่ พ่อบ้านชอบแน่นอน 1 2 3ชอบ ช่องซ่อนตังเมีย อันนี้มีซับวูเฟอร์ของมีซับวูเฟอร์ด้วยอุ้ยตายละ มีราคาด้วย ราคา6569โอเค ไอ้ถุงคลุมเบาะผมแกะออกผมถอดออกมา นี่ลำโพงเนี่ยซับวูเฟอร์ของ Bose อยู่นี่ ทั้งก้อนเลย แล้วคือบอกเลยว่าเครื่องเสียงเนี่ยไม่แพ้กับพวกBN ไม่แพ้กับพวก B&O หรือ Bowers and Wilkins หรือพวกตระกูลพวก JBL มา Harman Kardon พวกนี้ไม่แพ้กันเลย คือเครื่องเสียง Bose เน้นเบสหนักแล้วนุ่มลึก แต่ถ้าเป็น JBL จะเน้นไปออกแบบว่าทางไปเบสแข็งๆ Harman Kardon ก็จะเป็นนิ่มนวลลงลึก B&O ก็จะแบบว่า จะลึกก็ลึก จะมันคือเขาเรียกว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง อะไรเงี้ย โอ้ผมไหลไปเรื่อยแล้ว มา คือให้ดูตัวตะเข็บอย่างเดียว มาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ สวยๆ เห็นไหม เนี่ยเวลาปิดก็เหมือนมินิอ่ะยกทั้งกระดองขึ้นมาอย่างนี้เลย ยกทั้งกระดองปิดทั้งกระดอง เนี่ย โอเค ก็คือถามว่าดีไหมผมว่าดีเพราะอะไรรู้ว่าถ้าในตระกูลรถทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะแบ่งตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้แก้มของตัวรถตรงนี้เขาก็จะตัดออกมาก็จะแหว่ง แต่ตัวนี้เหมือนประมาณว่าถ้าเป็น Porsche หรือ Porsche เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเน้นเปิดยกกระดอง ถ้าคันนี้นะเปิดยกกระดอง แต่ Cayenne นะเปิดแหว่ง นี่ ดูอีกรอบหนึ่ง เดิมโรงงานนะ ไม่เชื่อม มา ทีนี้ช่วงขายของเต็มตัวแล้ว หากลูกค้าคนไหนสนใจคนคันนี้นะ ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ 0970686737 หรืออีกเบอร์ 0615253915 นั่นเอง หรือมาหาแจ็คได้ที่เบอร์นี่เลย ตลาดมอเตอร์สแควร์ล็อก B5 ร้านโฟคิงลักชัวรี่คาร์นะครับ นี่ ดูอีกรอบ ดูอีกรอบ Daytime Running มีมาให้ไฟ 4 point ล้อ Cayenne ล้อ Macan S ไฟ light bar ตั้งแต่ขวาจรดซ้ายโลโก้ Porsche ปกติ ท่ออ๋อลืมบอกท่อ ท่ออันนี้มากับ Sport Exhaust ด้วยนะ ผมลืมบอกไปท่ออันนี้มากับ Sport Exhaust คือ Sport Exhaust นี่ก็คือเป็นวาล์วเปิดปิดระหว่างเสียงท่อไอเสียของกับที่วาล์วเปิดเหมือนรถที่เราต้องไปแต่งอ่ะ เปิดปิดเสียงท่อนี่ดูรอบคันอีกรอบ โอเค ไปแล้ว เรื่องราวตอนนี้ บ๊ายบาย